เปิดวาร์ปแม่ค้าปลาร้าปูเค็ม สู่เส้นทางประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง ที่ร้านพิมพิกา เลขที่ หนึ่งหนึ่งสองทับหนึ่งศูนย์ห้า ถนนเอกาทศรส อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก ร้านจำหน่ายปลาร้าปูเค็ม ปีกส่ง ร้านดังของจังหวัดพิษณุโลก ที่เจ้าของร้านเป็นเด็กรุ่นใหม่วัย ยี่สิบเจ็ด ปี สานต่อธุรกิจครอบครัว แต่ไม่ทิ้งฝันตัวเอง ก้าวเข้าสู่เวทีประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง ด้วยความเต็มใจและยินดียิ่งที่จะบอกใครต่อใครว่าตนเองนี่แหละคือแม่ค้าน้ำปลาร้าปูเค็ม สำหรับใครที่อยากจะอุดหนุนปูเค็มน้ำปลาร้าพิมพิกา หรืออาหารทะเลแห้งของร้านพิมพิกาปูเค็ม ก็สามารถสั่งซื้อได้ทางกลุ่ม เฟซบุ๊ก ร้านพิมพิกาพิษณุโลก หรือโทร ศูนย์ แปด เก้า สี่ สาม หก ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์